เปิดโมเมนต์พี่แบมแบมเจอน้องมายูครั้งแรก สมกับที่พ่อหนุ่มสอนมาดีจริงๆฮอตฮิตติดเทรนด์โลกกันเลยทีเดียว หลังจากที่ศิลปินหนุ่มหล่อแบมแบมกันต์พิมุกต์ หรือแบมแบม GOT7 ที่ได้มาร่วมพูดคุยกับพิธีกรหนุ่มกรรชัยอีกครั้งในรอบ 4 ปี ผ่านรายการโหนกระแสพร้อมกับเคลียร์ใจทุกประเด็น ซึ่งหลังจากที่จบรายการก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักที่พี่แบมแบมได้เจอกับน้องมายู ลูกสาวสุดที่รักของหนุ่มกรรชัยเป็นครั้งแรก งานนี้หนุ่มแบมแบมก็เลยขอจับมือสาวน้อยนิดหน่อย แต่ว่าสาวน้อยดันปฏิเสธไม่ยอมจับด้วย สมกับที่พ่อหนุ่มและแม่เมย์สอนมาดีจริงๆว่าห้ามยุ่งกับคนแปลกหน้า แต่ช็อตนี้ทำเอาแฟนๆ อดเอ็นดูน้อง และแอบอิจฉาไม่ได้จริงๆ บางคนถึงกับอยากไปอยู่ตรงนั้นแทนน้องมายูเลย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ